วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ฮาคอมพานีตอนวิชาช็อต
เอ้ยนี่พี่นุ้ยเขาเรียกเรามาที่บริษัทเราทำไมเนี่ยลีลาเรคคอร์ดเนี่ยโทรเรียกกูมาแต่เช้าเลยเนี่ยจะให้กูมาเช้ามาเช้าก็ดูดิเมื่อคืนก็ไลฟ์สดยันตี 3กว่ากูจะได้นอนตี 4
แต่ผมว่านะพี่
ทำไม
วันนี้เนี่ยที่พี่นุ้ยเขาโทรเรียกเรามาด่วนขนาดนี้เนี่ยผมว่าเขาต้องมีปัญหาอะไรแน่เลยหรือเขาต้องไม่พอใจหรือโกรธอะไรสักอย่างพี่นึกดีๆนะพี่ไปทำอะไรผิดกับแกไว้ป่ะ
เนี่ยเรื่องล่าสุดเลยมึงรู้ไหมกัด
เรื่องอะไร
ไลฟ์สด TikTok
ผมก็ดู
เรียกกูมาทุ่มหนึ่ง
ครับ
เรียกกูมาทำอะไรไหม
มาทำอะไร
เรียกกูมาอ่านเป็น TikTok เป็นพันนะกูอ่านจนตาปูดหมดแล้วนะเรื่องล่าสุดนี้มึงรู้ไหม
อะไรอีก
กำลังไลฟ์สดอยู่ให้กูไปเติมเบียร์นะเติมเบียร์เทใส่กระป๋องมา
ครับพี่
จะกินไงกูบอกได้ครับได้ครับพี่เอาเบียร์ไปเติมไง พอเบียร์ไปเติมเว้ยกูก็กลับมาเบียร์ลองพี่ร้องเต็มที่เลยเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ให้สบาย
แต่เมื่อกี้พี่ไม่ได้พูดอย่างนี้นี่บอกกูอ่านคอมเมนต์จนตากูจะปูดอยู่แล้วเมื่อกี้บอกงี้
ที่ไหนเนี่ยมึงรู้เรื่องอะไรมาเนี่ย
คนหรือมะม่วงเนี่ยมึง คนหรือมะม่วง กันล่อนเหลือเกินไปไปลุกไปมึงนี่หลายครั้งแล้วนะหลายครั้งแล้ว
สวัสดีครับพี่
มึงก็หน้าไหว้หลังหลอกนะไอ้เต๋าไอ้แป้งดูตารางยังอ่ะไปเล่นที่ไหนงานอะไรอยู่ไหน
เทศกาลงานปลาช่อนนะคะพี่ของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ลูกค้ายังไม่ได้วางบินนะคะแต่เขาวางปลาช่อนมา2 เข่งอะค่ะ
เฮ้ย เรื่องใหญ่มึงโทรกลับไปบอกเขาเลยเอาปลาสลิดอีก4 ตัว ของเก่ายังกินไม่หมดเลยขังไว้อะ
ตลกไอ้กัสเขาตลก
ปลาด้วยไม่ใช่พระไม่ใช่ตะกรุดบ้า เอามาขังอยู่ได้
ขยายมุก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ใครเล่นแก๊ป
ตลกต้องยืนนิ่งๆ
เอาได้
ถึงเวลาค่อยเข้า ซ้อมมุกซ้อมอะไรให้มันชัดเจนไอ้คู่เนี้ยเล่นดีแล้วเวลาช็อตเวลาอะไรนะสะดุ้งเนี่ยบางทีไปเนี่ยงานเนี่ยกองเกิงอะไรมันมีอาศัยลูกช็อตนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอย่างเงี้ยศึกษาดูคู่นี้มันเล่น
ตื่นเช้าขึ้นมานึกอยากจะฟังเพลงของราชาเพลงแหล่ไวยพัฒน์เพชรตุพจน์ ไวยพจน์ตตพฤษไวยพจน์เพชรตุพัฒน์ ไวยพจน์เพชรสุพรรณ อันนี้ถูกแล้ว
เยี่ยมเลยฮะพวกมันไม่เอาพี่ดีกว่า
เอาทำไม
ช็อตหน้า
เอางี้เดี๋ยววันนี้พี่มีครูเลยนะมาสอนการสะดุ้งการช็อตให้น้องๆ
เขาเป็นใคร
เรียกง่ายๆว่ามีดีกรีป๋าโน้ตเดินเจอเนี่ยยังกลัวโดนเอ็ด เจอพี่เป็ดยังไม่กล้ามองตา เอาแค่นี้แล้วกัน
เขาคือใครพี่
หวานเจี๊ยบเรียกยิ้ม
เฮ้ย
สวัสดีครับ อ้าว ไม่กลับเหรอ
อะไรอ่ะ
มึงหมดแล้วกลับบ้านได้แล้วอันนี้คิวกูเฉิดฉาย ไปเลย
เรียกหน้าออกมากเลยอาจารย์โน้ตชิดซ้ายอาจารย์เป็ดเกรงใจเราก็อยากออกมา
ไม่ใช่มึง
มึงอะฉากเคอรี่อย่างเดียวเอาอยู่แล้วไป ไอ้เหี้ยปล่อยพวกกูเฉิดฉายบ้าง
มันคิวใครไม่เป็นคิวใครพี่นุ้ยพี่ต้องอบรมมันบ้างนะว่าไอ้พวกพนักงานเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เรื่องคิวพยายามบอกมันว่าคิวไหนเป็นคิวไหนคิวนี่คือผมเข้าใจไหมครับพี่
เจี๊ยบพี่อยู่นี่ หนึ่งดอกละ
โอ้ยอาจารย์
ให้ดูให้ดูให้ดู
ธรรมชาติมากเลยอะ
วิธีการช็อตใช่ไหมล่ะง่ายๆนิดเดียวมันอยู่ที่จังหวะจะโคนสงสัยอะไรนักหนา ฮะไม่ต้องสงสัยกูรู้มึงสงสัยอย่าเถียงอย่าเถียงมึงอย่าเถียง
ใครสงสัยใครสงสัย
ไอ้นี่อะดิแม่
เถียงอะไรวะ
ดูสิ ข้องใจ
โอ้แอบเฟี้ยวตอนไหน
มัน
แอบเฟี้ยวเขาตอนไหน
ข้องใจ
ถ้าเป็นเฟซนะไลค์รัวๆขึ้น
กระทืบไลค์
กดกระทืบไลค์
กระทืบไลค์
กดฮามารัว
ใช่
กินน้ำหน่อยได้ไหม
เอาเลยตามสบาย
ๆเอาเลยพี่ได้เลย
เหรอ ตามสบายเลยใช่ไหม
ทุกดอก
ไม่เหมือนฉีกแล้ว
เป็นมุกไปหมด
ชอบมากเลยของหวาน
นั่นตา
ห้ามทำไมกูกินทางนี้ได้กูก็เก่งแล้ว
มุกทั้งนั้นมุกทั้งนั้นเดี๋ยวไปสอนน้องๆหน่อยไป
นิดเดียววิธีการช็อตเรื่องอะไรก็ได้เบาๆสามารถช็อตให้ฮาได้ใครมีเรื่องเล่าให้พี่ฟังไหม
ผมขอลองเล่าได้ไหม
เต๋าต้องศึกษาไว้
มันเป็นตลกเสียงชัดนะ
เสียงดังดี
อยู่ที่การเล่าเท่านั้นเอง
ครับ
เอาให้เป็นจังหวะจะโคน
ได้วันนี้มีอยู่คนหนึ่ง ผมก็เดิน ไปคนกำลังมุง
เดี๋ยว
ฮะ
มึงทำอะไร
เนี่ยเล่าแบบมีจังหวะจากโคน
อ๋อวิธีการเล่าเขาต้องมีจังหวะจากโคนอันนี้เขาเรียกว่าจังหวะลุมบ้า บ้าหรือไงไม่ใช่อย่างนั้น
ยังได้เลยอะ
เล่าให้มันเป็นจังหวะเอาเนื้อเรื่องมึงไม่ต้องเอาดนตรีมาเอาให้มันแบบให้กูมีส่วนร่วมเล่าเสร็จปั๊บหยุดเล่าเสร็จปั๊บหยุดเป็นจังหวะกูจะเฮ้ยจริงเหรอใครทำไมอะไรอย่างนี้กูต้องสงสัย
เนี่ยถ้าอย่างงี้เคลียร์แล้ว ผมจอดรถมอเตอร์ไซค์ คนประมาณ100 กว่าคนผมก็ดูเฮ้ยคนหลบไปหน่อยมองไม่มีใคร
กูไปขี้ก่อนไหม
ไอ้เต๋าบอกตรงนะตอนนี้หุ่นมึงอะหน้าไปย่างหมูร้านครัวลุงลงมาก
ไอ้เต๋ามึง
มันไม่มีอะไรเลยมึงดูเดี๋ยวพี่เล่าให้หวานเจี๊ยบครับ
น้ำ ครับ ไม่ต้องเรียกชื่อก็ได้เล่าเลย
พี่อย่าเรียกชื่อเดี๋ยวมุกมันไม่ตลก
คุณเจี๊ยบครับ
ครับ
เมื่อเช้า
เป็นไง
ผมขับรถออกจากบ้าน รีบไงจะไปงานกลัวไม่ทันก็ขับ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 ไปเอ้ามองไปทางซ้ายโอ้โห
โอ้ย
เห็นไทยมุงกำลังล้อมดูอะไรก็ไม่รู้
มีเหตุแน่
ไทยมุงนิสัยไทยมุงอย่างผม
มันต้องเข้าไปดู
จอดรถปั๊บเดินลงไปแหวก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 หมอก็ไม่เห็นเข้าก็ไม่ได้
แหวก
เอ๊ะทำไงวะอยากรู้อยากรู้ก็เลยบอกเขาไปว่าเฮ้ยหลบเลยครับผมเป็นผัวผู้ตาย
เอา
โอ้โหเท่านั้นน่ะเดินสบายเลย
คนแหวกให้เลย
แต่พอไปเห็นคนตายเท่านั้นแหละโอ้โห ไม่รู้จะเอาหน้าไปซุกไว้ที่ไหน
ทำไมวะ
ก็ไอ้ที่ตายอ่ะหมาแม่ลูกอ่อน
ว้าย
เดินค่อยๆเดินค่อยๆเดินดูข้างหลังตะโกนให้ช้ำใจหน่อย
โอ้ยอายอายอาย ตะโกนว่า
หลบหน่อยผัวหมาจะกลับแล้ว
ไปเอาช้อนไม่เอาคาบดีไหมเนี่ย
อันนี้ช็อตหรือชักช็อตนี่ขยี้มุกไอ้เต่ามันโชะโชะโช
โชะโชะโชะ
หมดหน้าที่ผมแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนที่จะเดินไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้
ระหว่างกลับเนี่ย
ระหว่างกลับ
สบายปรึกษาพี่ได้เรื่องนี้
เท้าผิด นี่ดอกแล้วนะ
การผัก
เนี่ยก่อนจะออกไปเนี่ยมีประมาณ7 ดอก
จริงเหรอ
เมื่อกี้หนึ่งนะเมื่อกี้หนึ่งนะ
มึงนับไปเลยนะ
ตามดูเลย
กลับก่อนนะ
กลับเลยโชคดีเจี๊ยบ สะดุดมด2แล้ว
เจอกันเจอกัน
เดี๋ยวดู
3แล้ว
3
เขาย้อนอีกทีนึงอะ
จริงๆแล้วผมเปิดไม่ค่อยได้หรอกครับ ต้องให้ลูกผมมาเปิด
ทำไมต้องให้ลูกเปิด
ลูกบิด
สี่แล้ว
4
หวานเจี๊ยบถูกใจ
เหลืออีก3หนักๆเลยทีนี้
ครับผมกลับก่อนนะครับทุกคนแล้วเจอกัน ไอ้บ้าประตูหนีบ
5แล้ว
เหลืออีก2
เหลือเหรอ
อาจารย์หวานเจี๊ยบเหลืออีก2อาจารย์
โอเคนะฮะ
อีก2
เจอกันนะ
เจอกัน
เจอกันครับเฮ้ยเหนื่อยจริงเลยเจอพี่นุ้ยเนี่ยไอ้พวกนั้นก็ไม่ค่อยได้เรื่องเฮ้ยต้องให้มาสอน
เอายังไม่กลับอ่ะเจี๊ยบ
ก็คิดว่ากลับแล้วสิมันวนมาได้ยังไงวะ
เหลืออีกหนึ่งอะ
ดอกสุดท้าย
ไอดอลไอดอลไอดอล
ก่อนจบฉากนี้ต้องเติมหนักเลยล่ะ
พี่ไม่ได้เก่งช็อตอย่างเดียวเรื่องดนตรีพี่ก็เก่ง
เฮ้ย
วันนี้พี่จะมาโชว์กีตาร์ให้ดู
เฮ้ย
1 2 3เฮ้ย
เอ้าเจี๊ยบทำอะไร
โชว์กีตาร์
เฮ้ย
โอ้ยสุดยอด
แค่นี้ก็คุ้มแล้ว โอ้ยเจี๊ยบไม่ได้แล้วกลับไม่ได้แล้วเป็นอะไร
เงินช็อต
อันนี้แถมนะ
โอ้ยหนึ่งอัน
อันนี้ถือว่าเป็นดอกเบี้ย
อย่าไปพูดอย่างนั้นเป็น
นุ้ยข่าวหน้าไม่ต้องเชิญข่าวหน้าไม่ต้องเชิญ
โอ้โหอย่าเพิ่งท้อสิคะพี่หวานเจี๊ยบเรียกยิ้ม
วายตายแล้วครับบริษัทฮาไม่จำกัดมาแล้ว วาย tag team ครับ tag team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 
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี